เอาละคลิปนี้ก็ไม่มีเสียงอีกละต้องมาพากย์เสียงเอง โอเคแต่ไม่เป็นไร ก็อาจจะพากย์ไม่สนุกหรืออาจจะติดขัดหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นครั้งแรกนะ ดังนั้นก็ใช้จินตนาการเอาบางช่วงแล้วกันเนาะ แล้วก็ให้ภาพมันบรรยายนะ เสียงก็อย่าไปฟังมันมากเถอะ มันไม่มีอะไรหรอก เปิดประเดิมกันที่น้องคอเด็ดตัวเก่าตัวเดิมที่เราจะเล่นกันวันนี้ มาถึงก็ขออนุญาตเช็คเสียงกันนิดหน่อย เอาวันนี้อุปกรณ์เกือบครบไปเลย อันแรกเป็นของเรานะ เราเอามา แล้วก็ได้มาจริงๆ โรงเหล็กแห่งความทรมาน น่ากลัวเป็นบ้าเลย โอ้ แต่โชคดีมากเลยอะพอดีเราได้เจอเพื่อนพอดี อยู่กันเกือบครบเลยนะ แล้วเราก็มาซ่อมกับเพื่อนกันสองคนนะ อยู่กับเจ๊ผิงมัดผม แต่ไม่นานก็มีเพื่อนโดนไล่แล้วนะ ในขณะที่สงสัยสีขาวๆตรงนั้นก็มีใครไม่รู้วิ่งผ่านไปกำลังเอะใจสักพักตึกหัวใจเต้นตึกๆตักๆได้แล้วฆาตกรก็โผล่มา เพื่อนก็ทำเครื่องระเบิดไปทีนึงเอาอย่าวิ่งกันหนีเลยดิ แล้วสรุปเราก็ไม่ใช่คนโดนไล่นะ ถูกไล่แหละ อันเดียวกัน ในขณะที่กำลังวิ่งหนีก็คิดตอนนั้นว่าสงสัยต้องถอนโชว์สักหน่อยอะไรอย่างงี้ แต่เราก็ไม่ได้โดนไล่แหละ เพื่อนโดนไล่แทนนะ หนีมาได้ไม่ไกลมากก็ทำการซ่อมเครื่องแรกนะ ซ่อมไปได้แค่แป๊บเดียวก็อะไรก็ไม่รู้ขึ้นมากลางจอนะ สักพักนึงมันบอกให้เอาโซ่ออก อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีโซ่ยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละ ให้ภาพมันบรรยาย ตอนนั้นก็คือตกใจมาก ฆาตกรตัวอะไรก็ยังไม่รู้ ไม่เคยเห็นตัวแบบนี้ด้วย ก็เลยแบบตอนแรกก็ว่าจะกลับไปซ่อมต่อ สักพักนึงก็เลยเปลี่ยนใจหนีดีกว่านะ แล้วก็แวะข้างทางสักหน่อย หนีไม่ได้แค่แป๊บเดียวก็บังเอิญเห็นเพื่อนพอดี แต่เพื่อนนั้นมาเปิดหีบ เราก็เลยปล่อยเพื่อนเปิดหีบไปนะ เราก็ตัดสินใจว่าจะไปซ่อมเครื่องต่อ แต่เผอิญเห็นข้างล่างเป็นห้องนั่นแหละ ห้องใต้ดินก็เลยลงมากะว่าจะเปิดหาหีบแล้วก็เปิดหีบเหมือนเพื่อนที่เขาเปิดไปข้างบนนะ เผื่อจะได้อะไรดีๆ เปิดออกมาถึงกับพูดไม่ออกเลย คงต้องหนีกลับไปซ่อมอะ โชคดีมากที่ขึ้นมาก็มีเพื่อนแบบมาถอนโทเทมใกล้ๆ รู้สึกอุ่นใจขึ้นมานิดนึง มั้ง ตอนแรกนึกว่ามันหนีไปละ แล้วเพื่อนก็ยืนงงอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็วิ่งออกไป นะ ตอนนั้นคิดว่าเอาแล้วโดนเราหรือเปล่าวะ ฆาตกรแถวนี้เปล่าวะ แต่มันก็ไม่มีอะไรจนเพื่อนคนใหม่มาช่วย พอซ่อมเสร็จแค่นั้นแหละ ตะขอเฮียนี่ก็โผล่ออกมาเลย อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็วิ่งมาถอนเสาที่อยู่ไม่ไกลมาก ถอนไม่เสร็จเพราะว่ากล่องเครื่องมือพังก่อน สักพักหนึ่งหัวใจเต้น หันหลังไปมอง ฆาตกรวิ่งมาทางกูแล้ว พอคิดว่าหนีมาไกลมากพอแล้วก็กะว่าจะกลับไปซ่อมมันนะ แต่ไม่ไหวหัวใจเต้นอีกแล้ว ในขณะที่พยายามมองหาตัวมันอยู่สักพักหนึ่งเพื่อนก็วิ่งมา เอ้ามาช่วยซ่อมแล้วก็ซ่อมกันเลย จากนั้นหัวใจมันก็เต้นอีกครั้งแล้วก็มองหามันอยู่สักพักหนึ่ง โอ้โหมันเดินมาข้างหลังเลยนี่หว่า ทีนี้ก็แตกเลย วงแตกเลยสิ แต่มันก็ดันไล่เรานะ ไม่ไล่เพื่อนอีก เฮ้ย ล้มไม้ไปทีนึง อย่าไล่กู กูขอร้อง จากนั้นก็วิ่งยาว วิ่งแบบไม่คิดชีวิต วิ่งแบบไม่หยุด วิ่งไปอีกฟากหนึ่งเลย ดันมาเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งที่กำลังซ่อมอยู่ แล้วก็เลยช่วยเพื่อนซ่อมไปนะ และแล้วมันก็กลับมาอีกครั้ง เราก็เดินวนเข้าไปในบ้าน สรุปกลับมาที่เดิม เอ๊ะ เห็นมันอยู่นอกหน้าต่าง อือหือ คิดในใจ กูโดนอีกแล้วเหรอ มันก็ตามหลังมาติดๆ มึงไม่คิดจะไล่คนอื่นบ้างเหรอ เป็นเหี้ยอะไรไล่แต่กูเนี่ย เห็นเพื่อนสองคนกำลังรักษากันอยู่ เฮ้ๆ โชคดีนะเพื่อน เราก็ยังมีกวนตีนผีแวะแอบซ่อมอีก เฮ้ย มันตามมาแล้ว กูจะซ่อมทำไมเนี่ย กูก็งงตัวเอง และขณะนั้นก็ยืนดูเพื่อนกวนตีนผีนะ ดูเพื่อนมาเล่น เพื่อนมาเล่นกับผี <laughs> มันกล้าจริงๆเลยนะ มันไม่กลัวกันเลย จากนั้นเราก็หนีมาซ่อมต่อ ดันมาเจอเพื่อนอีกคนพอดี อ้าว ก็ช่วยกันเลยสิเพื่อน อย่างนั้นแหละ จะได้รีบออก แต่เหมือนความฝันจะพังทลาย เพราะเพื่อนมาทำเครื่องระเบิด เฮ้ยเอ้ย ฆาตกรมาอยู่แถวนี้ จากนั้นเราก็หนีมาซ่อมเครื่องใหม่ แล้วดันมาเห็นเพื่อนอีกคนอยู่นี่พอดี โดนโซ่ดึงอยู่ด้วย เพื่อนทำอะไรก็ไม่รู้ เราก็เงี้ยๆงักๆกับเพื่อน งงอยู่ว่า เอ้า เพื่อนทำอะไรอะ แล้วหัวใจมันก็เต้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็มาอีกแล้วนะฆาตกรเนี่ย มึงตามกูเจอได้ไงวะเนี่ย มึงเป็นอะไรตามแต่กูเนี่ย มึงเป็นอะไร เป็นโรคอะไร กะว่าจะมาซ่อมเครื่องเดิม เอ้า เพื่อนอยู่นี่กันสองคน ประตูเปิดพอดี อย่างนี้ก็หนีเลย ตอนแรกวิ่งมากะว่าจะไปหาเพื่อน พอหัวใจขึ้น กูก็รีบชะงักทันที สักพักหนึ่ง อ้าว มันมาทางนี้นี่หว่า ไม่ใช่ทางนู้น เป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกว่าฆาตกรมันไล่แต่กูคนเดียวเลยวะ กะว่าจะเล่นกับฆาตกรสักหน่อย แต่พอเดินเข้ามาแบบนี้ ไม่อยู่แล้วดีกว่า รอบนี้เอากล่องม่วงมา พร้อมกับแผนที่อันใหม่ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไปตามที่คาดหมายหรือเปล่า ก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่เราที่จะเอาของมานะ เพื่อนเอามากันเพียบเลย แล้วของเราก็อันที่สอง ไม่รู้ว่าใช่ที่เอามาไหม เพราะว่าไม่เคยเจอด่านนี้เลย อุ่นใจขึ้นมาทันที เพราะว่าเพื่อนอยู่ข้างหน้านี่เอง เอ๊ะ ใครวิ่งแวบๆ ทั้งตื่นเต้นและตกใจในเวลาเดียวกัน ในขณะที่กำลังสำรวจไปทั่วๆนั้นก็บังเอิญไปเห็น เหมือนจะเป็นข้างล่างลงไปนะ พอลงไปก็ ไม่คุ้นเหมือนกัน แล้วก็วิ่งมาเจอเพื่อนซะงั้น เราก็เลยซ่อมช่วยเพื่อนเลย สายตาก็ดันไปเห็นโทเทมพอดี ก็เลยชำระล้าง ทันใดนั้นหัวใจก็เต้นอีกครั้ง แม่งเอาอีกแล้วเหรอวะ ยังซ่อมเครื่องแรกไม่เสร็จเลยนะ ในขณะที่กำลังวนอยู่นั้น เพื่อนก็ย่อออกมา เราก็เลยปล่อยมือจากเครื่องนะคะที่มันใกล้เสร็จแล้ว พยายามหนีตามเพื่อนไปนะ เพราะว่าไม่อยากโดนคนเดียว เห็นเพื่อนมันวิ่งขึ้นไป อ้าว จะวิ่งไปตามดีไหม สักพักหนึ่ง โอ้ กูไม่รอดแล้ว มันมากูแล้ว มันเอากูแล้ว กูโดน กูโดนอีกแล้ว กูอีกแล้ว แล้วมันเดินตามมา โคตรน่ากลัวเลยอะ แล้วมันก็ยืนนิ่งสักพัก หันไปฝั่งนู้น เดินจากไปแบบงงๆ ถึงอย่างไรฉันก็ไม่อยู่หรอกนะ เพราะฉันจะหนีไปซ่อมดีกว่า สังเกตเห็นกล่องขาวๆเล็กๆ ก็วิ่งเข้ามาดูใกล้ๆ เอ้า อะไรวะเนี่ย พอเก็บขึ้นมา ลองกดใช้ดูสิ มันก็น่าจะเป็นเหมือนเควสอะไรสักอย่างที่ให้ทำเหมือนกันละนะ น่าจะเป็นของฆาตกรนะนะ เลยลองนึกย้อนกลับไปเมื่อตาที่แล้ว เอ๊ะ ฆาตกรตัวเดียวกันนี่หว่า จากนั้นก็เดินเข้ามาสำรวจภายในบ้าน ขึ้นมาเจอรูเบ้อเริ่มเลย รูอะไรไม่รู้ สภาพบ้านคือทรุดโทรมน่ากลัวมาก ทันใดนั้นหัวใจแดงฉานขึ้นมาอีกแล้ว แต่ดีเพื่อนซ่อมเครื่องเสร็จพอดีอะ เครื่องแรกซะด้วย ทำการสอดส่องออกไปนอกหน้าต่าง ก็ไม่เห็นใครอยู่นี่หว่า พอทุกอย่างสงบลงแล้วก็หันมาเปิดหีบ ได้ของก็ไม่เลวเลย แต่ว่ากล่องเครื่องมือเรายังไม่ได้ใช้เลย เราก็เลยต้องกลับไปปั่นไฟด้วยกล่องเครื่องมือนะ ยังไม่ทันอะไรเลย หัวใจแดงอีกแล้ว เห็นเพื่อนวิ่งเข้ามาเท่านั้นแหละ กูหนีเลยอะ กะว่าจะกลับไปเอากล่องพยาบาล เพราะใช้กล่องเครื่องมือหมดแล้ว แต่ก็รอฆาตกรไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็มาช่วยเพื่อนซ่อมต่อ พอเห็นเพื่อนอีกคนวิ่งมาแบบนี้ รู้เลยมากับใคร แล้วก็ถึงเวลาวิ่งกันอีกครั้ง และเราก็ไม่ลืมที่จะกลับมาเอากล่องพยาบาล และลงมาซ่อมต่อที่เดิมให้มันเสร็จ และเครื่องสุดท้ายของวันนี้ เห็นใครไม่รู้วิ่งมาจากในความมืด มันก็ได้กลับมาอีกครั้ง จะลากมาทำไมเนี่ยเพื่อน โอ้ย จะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย จะได้ออกกันไหมฮะ ไม่อยากออกเหรอ แต่เราก็ย้อนกลับมาที่เดิมพร้อมกับเปิดหีบอีกครั้ง รอบนี้ดันดีกว่าเดิมแฮะ พร้อมกับความตั้งใจที่จะซ่อมเครื่องนี้ให้มันเสร็จสักที แล้วก็มีเพื่อนมาช่วย ภาวนาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทำการเปิดประตูอย่างแน่วแน่ ก่อนจะเป็นคนดีรอเพื่อนออกให้หมดก่อน แล้วก็ออกไปคนสุดท้ายแบบเท่ๆคูลๆ แต่หัวเกือบชนกำแพง